าวลัคนาราศีเมษนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คสถานการณ์ความรักใน สิบห้า วันของคุณนะคะ ใครที่เช็คลัคนาแล้วอยู่เมษดูได้เลย ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ ดูใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ตามราศีเมษได้ ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ราศีเมษก็ดูได้เช่นกันนะคะ โอเค นับตามศาสตร์โหราไทยหรือว่าโหราศาสตร์สากล คุณใช้วิจารณญาณส่วนตนได้เลยนะคะ เรามาดูกันว่า สิบห้า วันนี้สถานการณ์ของชาวเมษจะเป็นอย่างไร ความรักของชาวเมษค่ะ ไพ่ใบแรก ความคาดหวัง expectation ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณกำลังฝันที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความฝัน มีความหวัง หรือมีความคาดหวังในความรักครั้งนี้มากๆเลย มีหวังกับรักนี้มากๆนะคะ ไพ่ใบที่สอง เก็บซ่อนความปรารถนาที่มีนะ มีใครคนหนึ่งเขามีความรักให้คุณมากกว่าที่เขาแสดงออกมานะคะ มีคนที่เขาอยากจะเปิดเผยหัวใจ คาดหวังไว้กับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ มองว่าเป็นคนที่ มีความเป็น perfectionist นะ และ winding road having a long way to go taking many detour ไพ่ใบนี้ค่ะ เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ย complicated มีความสัมพันธ์ มากกว่าหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมีอะไรที่ แทรกแซงนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีตัวแปรอื่นๆ empower love นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความมั่นใจและความมั่นคง คนที่มีเสน่ห์มากๆเลย คนที่มีความมั่นคงในตัวเอง แล้วคนที่มีแรงดึงดูดใจ นะคะ คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เขาฮอตมากๆเลย เป็นซุป ซุปตาเลย แบบนั้นได้เลยนะคะ เพราะไพ่เนี่ยบอกเลยทั้งหนึ่งเลย คนคนนี้มีทางเลือก มีตัวเลือกเยอะ มีคนแอบชอบเยอะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ชาวเมษที่มีคนที่เขาคาดหวังกับคุณและแอบชอบคุณเยอะมากๆ แต่ไม่ถูกใจชาวเมษสักทีนะคะ เพราะชาวเมษเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความ perfect ในตัวเองนะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ในระยะนี้ เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะว่า ความรักใน สิบห้า วันนี้ของชาวเมษจะเป็นอย่างไร ชาวเมษอาจจะมีหลากหลายสถานการณ์นะคะ มีคนที่เขาคาดหวังกับคุณ คนที่เขาแอบชอบคุณอยู่ และสถานการณ์ที่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนที่เขาชอบคุณ ที่เขาตกหลุมรักคุณนะคะ พลังงานชาวเมษเป็นพลังงานที่ทรงเสน่ห์มากๆเลยในระยะนี้นะคะ เรามาดูกัน สิบห้า วันของชาวเมษค่ะ โอ้ The Empress ผู้เป็นที่รัก เธอผู้เป็นที่รักหนึ่งเดียวในหัวใจ คุณอุดมสมบูรณ์ คุณมีความ perfect นะคะ ไม่แปลกใจเลยที่ไพ่ใบนี้ออกมาเป็นใบแรก ชาวเมษในเดือนนี้เนี่ย มีความเฉิดฉาย มีออร่ามากๆค่ะ เป็นที่ต้องตาต้องใจ แล้วก็เป็นที่รักของผู้พบเห็น คุณเป็นที่รัก Queen of Cup คุณเป็นคนใจดี คุณมีความรัก ได้ความรักมาอย่างแน่นอน มีใครที่เขาอยากจะมายื่นถ้วยนะคะ ขอความรักจากคุณ มองว่าพลังงานของชาวเมษเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง มีความใจดี แต่ก็ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นนะคะ มีความอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ คุณเป็นคนใจดี อีกทั้งเฉิดฉาย คุณเป็นคนรู้คุณค่าในตัวเอง แต่คุณไม่กดข่มผู้อื่น มาจริงๆด้วยนะคะ Page of Cup มีใครบางคนเขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ชาวเมษ การขอโทษขอโอกาสเด็กถือถ้วยนะคะ ใครคนนี้อาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณนะ เขาอยากขอความรักจากคุณน่ะ มีคนที่กำลังจะเตรียมตัวนะคะ รวบรวมความกล้า The Moon ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ให้ คอมมิตเมนต์ กันเลยนะคะ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะ มองว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะพอรู้จักกันอยู่บ้าง เคยเห็นกันอยู่บ้าง แต่ใครคนนี้เขายังไม่เคยสารภาพความรู้สึกที่มีข้างในต่อคุณเลยนะคะ The Moon เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดังนั้นเนี่ยมองว่าใครคนนี้เขาเล็งแลคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆเลย เก็บความรู้สึกนี้มาเนิ่นนานนะคะ ใครคนนี้ชอบส่องโซเชียลมีเดียคุณด้วย เขากำลังหาข้อมูลนะคะ ว่าคุณชอบอะไร เขาอยากรู้ว่ากิจกรรมที่คุณชอบทำคืออะไร คุณชอบทานอะไร คุณชอบไปที่ไหน คุณชอบไปเที่ยวที่ไหน สีอะไรที่คุณชอบ สไตล์แบบไหนที่คุณชอบ คนคนนี้ศึกษา ศึกษาเกี่ยวกับคุณเยอะมากๆนะคะ เขาอยากจะขอความรักจากคุณแบบที่ไม่ถูกปฏิเสธนะคะ โอ้โห ไพ่เก้าดาบค่ะ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของอาการนอนไม่หลับนะคะ หรือใครคนนั้นเนี่ย คนที่แอบชอบชาวเมษอยู่นะคะ ชอบ ส่องโซเชียลเวลากลางคืนหรือ ในตอนนี้อาจจะเป็นคนที่กำลังเจ็บปวดเพราะแอบรักชาวเมษแต่ไม่อาจที่จะแสดงออกมาได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่มันสุดจะกลั้นอ่ะ เขาอยากจะเปิดเผยความในใจออกมาแล้วอ่ะ King of Wands ไพ่ราชาไม้เท้าค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดีด้วยนะคะ ชาวเมษ ใครคนนี้เนี่ยมีไฟมากๆเลยกับคุณนะคะ ความรักนี้มี passion อย่างเหลือล้น เขา take action แน่นอน ไพ่ราชาไม้เท้าคือไพ่ราชาที่ลงมือทำการ take action สี่ดาบค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณหยุดพักความสัมพันธ์กันไป คุณอาจจะเคยคบหากับเขาหรือเคยพูดคุยเป็นคน คนดูใจกันอะนะคะ เป็นคนคุยแบบนั้นก็ได้นะ แล้ว ก็เงียบกันไปด้วยความที่ไม่ชัดเจน สถานะอย่างเหมือนยังไม่ชัดเจนอะไรเลยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีปมในอดีตมีความเจ็บปวดเนาะ แล้วไปโฟกัสอยู่กับงาน อาจจะเป็นโสดมานานแล้วนะคะ แล้วก็พอเจอกับคุณเนี่ย คุณเฉิดฉายมากๆ จนทำให้พลังงานเขาเนี่ย เขามองว่าคุณน่าจะมีสเปคที่สูงนะคะ ใครคนนี้เขามองว่าเขา ยังไม่สมบารมีกับชาวเมษน่ะนะ ที่ผ่านมาก็เลยเก็บซ่อนหัวใจไว้นะคะ มองว่าชาวเมษมีคนมาลุมจีบเยอะมากๆช่วงที่ผ่านมา มี choice มี option มีตัวเลือกเยอะนะคะ ใครคนนี้เขาก็เลยยังเก็บหัวใจเอาไว้อะ Chariot ค่ะ คนทางไกล คุณดีลกับชาวธาตุน้ำได้นะคะเนี่ย Moon แล้วก็ Chariot นะคะ ไพ่ของลัคนาราศีมีนแล้วก็กรกฎนะคะ ใครคนนี้เนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง นะ ที่จะต้องเดินทางไปแบบไม่ได้อยู่กับที่อะค่ะ อาจจะไม่ได้ทำงานอยู่กับที่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่อยู่ใน area เดียวกันอะอยู่ห่างคนไกลอะนะคะ The Sun ใครคนนี้กับคุณนะคะ มีเกณฑ์มากๆเลยที่จะสมหวัง ในเดือนนี้เลยนะคะ สิบห้า วันนี้ คุณกำลังจะได้รับสารภาพรักจากคนที่เขานั้นแอบรักคุณ แอบคลั่งรักคุณมานานแล้ว แล้วมีเกณฑ์จะสมหวังด้วยนะ เขาจะปกป้องคุณค่ะ คนคนนี้เขา มีความหวงแหน เขากังวลใจว่าหากปล่อยให้คุณเฉิดฉายเป็น The Empress อยู่ตรงนี้ แล้วเขาไม่สารภาพรักออกมาสักที เขาอาจจะ โดนคาบไป อาจจะมีใครมาพรากคุณไปจากเขา ภายใต้สำรับเก้าเหรียญค่ะ พลังงานเก้าเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ คุณคือคนที่มีความ perfect นะคะ สมบูรณ์แบบมากๆ เขาคนนี้มองคุณดีมากๆค่ะ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณก็เฉิดฉายมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ ตัวเขาเนี่ยกำลัง อยู่ในช่วงของการที่ จะเข้าหาคุณยังไง เขากำลังคิดหาวิธีทางที่จะเข้ามาแล้วไม่โดนคุณปฏิเสธนะนะคะ มาดูกันหน่อยว่าแล้วความรู้สึกของชาวเมษ ความรู้สึกของชาวเมษจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่มาส่องนะ คนที่กำลังอยากจะสารภาพรักกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มาดูกันว่าถ้าคุณสารภาพรักกับชาวเมษ ชาวเมษจะมี reaction ยังไง ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้โห The Devil มาเลยนะคะ ราศีเมษ ราศีเมษเป็นราศีที่มีเสน่ห์ในตัวมากๆอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีไฟรักร้อนแรงนะคะ ชาวราศีเมษอาจจะมองว่า คบคุยได้อะ คุยได้สนุกแบบขำๆไปได้นะคะ เป็นความลุ่มหลง ความยึดติด ความมัวเมา ชาวเมษจะมองว่าคุณนะที่เข้ามาจีบนะคะ เป็นคนคลั่งรัก คลั่งรักสุดๆนะ อาจจะมองว่าเนี่ยมีรูปก้อนอึด้วยนะคะ <laughs> อาจจะมองว่าคุณคงจะตามติดแจเลยอะนะ The Devil นะคะ เป็นพลังงานของความลุ่มหลงนะ Hermit ค่ะ เขามองว่าคุณเป็น คนที่สองอารมณ์ คนที่จะเข้ามาจีบชาวเมษเนี่ยนะคะ หนึ่งเลยนะ ลักษณะภายนอกเนี่ยจะดูเจ้าชู้ เขาจะดูเจ้าชู้นะคะ แต่จริงๆแล้วนิสัยเขาเนี่ยเป็น introvert นะ The Hermit เนี่ยเป็นคนที่ไตร่ตรองนะคะ ภายนอกอาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม อาจจะดู ไม่ค่อยน่าจะเชื่อถืออะค่ะ ดูแล้วเขาเป็นพลังงานคนที่หน้าตาดีด้วยนะ แล้วก็ดูแบบมีคนเข้าหาเยอะนะ The Devil เนี่ยนะคะ เจ้าชู้ได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ภายในเขานะ เป็นคนที่มีความสันโดษค่ะ เป็น introvert รักคนยาก เป็น perfectionist ตัวจริงนะคะ คนคนนี้เนี่ยจะต้อง เป๊ะเท่านั้น สมบูรณ์แบบเท่านั้นถึงจะให้มาเป็น คนรัก แล้วเขาก็เป็นคนที่ มองว่าคุณอ่ะใช่เลย และ The Empress นะคะ ไม่มีใครด้อยไปกว่า The Empress แล้วนะคะ ชาวเมษ คุณตรงสเปคตรงใจเขาเลยอ่ะ คนคนนี้เขาส่องคุณมานานแล้วนะคะ สี่ดาบเนี่ยค่ะ การหยุดพัก การหยุดนิ่ง คนคนนี้เขารู้สึกว่าถ้าได้คุณเป็นแฟน ถ้าได้คุณเป็นคนรักนะคะ หยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ หยุดที่คุณเลยค่ะ หยุดทั้งหัวใจเอาไว้เลยนะคะ นี่ การที่ใครคนนี้เนี่ยนะ The Devil คนนี้นะคะ จะหยุดได้เนี่ยที่ชาวราศีเมษนั่นเป็นว่าตอนนี้ชาวราศีเมษโดดเด่นที่สุดนะคะ โดดเด่นมากๆ Strength คุณอาจจะดิวอยู่กับชาวสิงห์ด้วยนะคะ Hermit ราศีกัน The Devil นะคะ โอ้โห สิงห์กันมังกรมาเลยนะคะ Strength มา ใครคนนี้เขาจะยอมคุณ ชาวราศีเมษ คุณเตรียมตัว เจอกับคนคลั่งรักเบอร์ต้นๆเลยอันดับหนึ่งได้เลยค่ะ คุณจะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ ใครคนนี้เขาจะเข้ามาตามใจคุณนะ เขาจะเข้ามาตามเอาอกเอาใจคุณ คุณอยากได้อะไร คุณชอบอะไร คุณบอกเขาได้เลยค่ะ เขาเต็มพร้อม พร้อมที่จะทำให้ทุกอย่าง พร้อมพลีกายถวายชีวิต นะคะ ดูสิ หยุดแล้วนะคะ หยุดที่คุณแล้ว ทำให้พลังงาน Devil เนี่ยเป็น Strength ไปเลยนะคะ คนคนนี้เขาคลั่งรักคุณหนักมากจริงๆเลยนะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวเมษ สิบห้า วันนี้คุณจะเป็นเช่นไร ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Atlantis ไพ่ใบนี้คือการ excellent success นะ ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ development มองว่าความรักของคุณนั้นเป็นไปได้อย่างงดงามค่ะ ไพ่หมายเลข สิบเก้า นะคะ และไพ่ใบนี้ Coral Wisdom คุณเป็นคนฉลาด หรือคุณจะได้รับ เขาเรียกว่าคู่ที่มีศีลเสมอกัน เขามีปัญญามาก คนคนนี้มีความเฉลียวฉลาดมากๆเลย เป็นคนที่ทันคน เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็น working man เป็น working woman เป็นคนที่มี เขาเรียกว่ามีสเปคที่ดีอะนะคะ เขามีโปรไฟล์ดีนะ และไพ่ใบนี้ Dream ค่ะ ออกมาซ้อนกับไพ่ Wisdom คุณอาจจะฝันก่อนที่จะพบเจอเขา หรือในระยะนี้คุณอาจจะมีความฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับการได้พบใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ผูกพันนะคะ ไพ่ใบนี้ความฝันเนี่ย เหมือนกับว่าคุณกับเขานั้นเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เหมือนกับใครคนนี้เนี่ยเขาตามหาคุณมาเนิ่นนานคุณเป็นคนในฝันเขาเลย ทันทีที่เขาได้เห็นหน้าคุณน่ะ เขารู้เลยว่านี่แหละค่ะ ใช่ คนนี้เลยนะคะ คนที่ตามหามานานแสนนานเนี่ย เป็น intuition นะคะ เป็นความฝันนะ จิตวิญญาณลึกๆภายในของคุณ กำลังบอกว่านี่แหละ ถ้าคุณฝันถึงใครในระยะนี้เนี่ย ใช่เลย แล้วถ้าคุณเจอใครที่คุณรู้สึก เขารู้เรื่องคุณเยอะมากๆอ่ะ นะ เนี่ยแหละค่ะ คือสัญญาณที่กำลังจะบอกว่าเป็นคู่ของคุณเลย เรามาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ Romance Angel อยากบอกอะไร สิบห้า วันความรักของชาวเมษ คุณคู่ควรที่จะได้เป็นที่รักนะคะ เพราะคุณน่ารัก Very soon เขากำลังจะเข้าหาคุณในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ตัดสินใจให้รวดเร็ว เพราะสิ่งนั้นจะมาถึงคุณในเร็วๆนี้ จะมีคนมาสารภาพรักกับชาวเมษในเร็วๆนี้แล้วนะคะ เขามีปัญหาในเรื่องการเงินอยู่นะคะ Financial and Career การเงินและอาชีพกำลังเป็นปัญหาของเขาในตอนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่กำลังปรับสมดุลเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอยู่ด้วยนะคะ ใครคนนี้กำลังจะ take action เข้าหาคุณแล้วในเร็วๆนี้นะ แล้วมาดูกันว่าชาวเมษกับใครคนนี้เนี่ยจะได้ลงเอยกันอย่างไรใน สิบห้า วันความรักของคุณ ไพ่ใบแรกค่ะ การเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักกันมานะคะเนี่ย การเก็บเกี่ยวเหมือนเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชได้หว่านไว้แล้วนะคะ กำลังที่จะกลับเข้ามาเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เคยทำไว้ เก็บเกี่ยวความรักที่เคยสร้างไว้ อ่อนโยนกับตัวเองค่ะ ไพ่บอกว่าให้ชาวเมษอ่อนโยนกับตัวเอง อ่อนโยนกับจิตใจของตัวเอง หรือหากคุณรู้สึกว่าความรักเก่าๆทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ ทำให้คุณนั้นต้องมีความรู้สึกไม่กล้าที่จะรักใครให้คุณเปิดใจได้เลย แล้วก็อ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆนะคะ ใต้สำรับความจริงภายใน คุณรู้ดีนะ ภายในนะคะ เหมือนกับไพ่กำลังจะสื่อสารว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่ ความจริงภายในของคุณนะคะ เป็นไปได้ว่าเมื่อคุณเจอเขาเนี่ย ในครั้งนี้หากคุณได้เจอกันนะ ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรือรักครั้งเก่านะคะ คุณจะรู้สึกประหลาดในใจ คุณจะรู้สึกเหมือนกับรู้จักเขามานานแสนนาน เพียงจ้องตากันเพียงสบตาเท่านั้น ใต้สำรับ Open your heart เปิดหัวใจของคุณนะคะ เปิดหัวใจคุณให้ได้รับความรัก อืม แปลว่าชาวเมษอาจจะ เขาเรียกว่ามีความคาดหวังสูง แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ดีมากๆนะ คุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองและไม่ยอมเป็นของตายให้ใคร คุณอาจจะปิดใจแล้วก็เปิดทางเลือกนะ ไม่ได้รักใครจริงจังที่ผ่านมา แต่ก็ดูๆไปก่อน เพราะว่าก็ยังโสดนะคะ พลังงานชาวเมษในคลิปนี้เป็นพลังงานของคนโสดนะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่ Love Message อยากแนะนำอะไรชาวเมษนะ Unbreakable Love รักที่ไม่สามารถแตกหักได้ ใครคนนี้นะคะ เมื่อลงเอยรักกับคุณนะ เขาจะมีความรักที่จริงจังจริงใจมากๆเลย แล้วก็จะเอาชนะทุกอุปสรรคและปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ยอมแพ้ค่ะ ละทิ้งความจำเป็นในการควบคุม ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆ คลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติไพ่อาจจะสื่อสารถึงเรื่องของการเงินการงานของเขาก็ได้นะ หากเขาเคยอยากจะต้องพึ่งพาคุณใดๆต่างๆนะคะ ไพ่บอกว่าให้ละทิ้งได้เลย ถ้าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกินความสามารถเกินขีดจำกัดของคุณก็ปล่อยไปได้เลยค่ะ สถานการณ์ต่างๆนั้นจะคลี่คลายในอนาคตแน่นอน และใบนี้ค่ะ ความรู้สึกที่ไม่สมหวัง มีชาวเมษที่จะรู้สึกไม่สมหวังด้วยนะคะ มีความรักไม่เพียงพอที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ด้วยพลังงานเขาเป็นพลังงานเดวิลเนาะ แล้วไพ่แองเจิลก็บอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินด้วย คุณอาจจะไม่เชื่อใจเขา มันเป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะมาล่อหลอกคุณหรือเปล่า หรือคุณอาจจะกังวลใจว่าคุณได้เจออยู่กับสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ ใต้สำรับนี่การหลอกลวง มีคนสวมหน้ากากในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่บอกว่า ในตอนนี้เนี่ยมีพลังงานที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นความรักที่จะต้องสู้นะ แล้วก็รักอยู่กับคนที่เขาฮอตมากๆเลย หรือจะเป็นชาวเมษเองก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะ ตัวเขาน่ะ ยังเขามีความฮอตจริงแต่ว่าเขายังไม่พร้อมนะ เขาอยากเข้าหาคุณแต่เขามีเรื่องการเงินนะคะ ที่ติดอยู่แล้วก็การเดินทางคนทางไกลเนาะนะคะ ที่ยังไม่พร้อมเนี่ย Chariot นะคะ แต่คนคนนี้เนี่ยเขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลย สถานการณ์ต่างๆนั้นจะคลี่คลายไปตามเวลาตาม divine timing นะคะ แล้วก็มีชาวเมษที่เจอกับ คนที่หลอกลวงอะนะ อาจจะเป็นเมษเดียวกันนี่แหละนะคะ หมายถึงว่าอาจจะ เคยหลอกลวงคุณมาก่อน แล้วมาตกหลุมรักคุณที่หลังก็เป็นไปได้นะคะ ความรู้สึกที่ไม่สมหวังแบบนั้นก็ได้ ไพ่ใต้ของใต้สำรับบอกว่า reaching your goal ค่ะ ในตอนนี้ไพ่บอกว่าอยากให้ชาวเมษนั้นนะโฟกัสอยู่กับเป้าหมายของตัวเอง ทุกสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์นี้จะเป็นของคุณในไม่ช้าเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนนี้แหละคนเดียวกัน ที่ทั้งเข้ามาหลอกคุณแล้วก็รักคุณแบบไร้เงื่อนไข ตกหลุมรักซะงั้นนะคะ ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอกแบบนั้นเลยนะ แล้วก็รักไปแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะ ชาวเมษ คุณเจออยู่กับสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วมองว่าตัวเขากำลังจะ take action นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะมันมากมายกว่าที่เขาแสดงออกมา แต่ด้วยเขามีเรื่องติดอยู่เยอะแยะเลย แก้ปัญหาไม่ได้ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปก่อนก็ได้นะคะ รักที่ไม่สมหวัง แล้วก็การเก็บเกี่ยวเนี่ยนะคะ อืม อาจจะกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาที่มั่นคงนะ มั่นคงกว่าเดิมนะคะ รักครั้งนี้ของชาวเมษหลังจาก สิบห้า วันนะ จะเป็นเช่นไรอะ ภายใน สิบห้า วันจะเป็นเช่นไรชาวเมษค่ะ ไพ่ใบแรก พลังงานบอกให้คุณนั้นคิดบวกเข้าไว้นะคะ positivity ให้มอง ความสัมพันธ์หรือความรัก ในแง่บวกเข้าไว้ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้นะคะ เมื่อคุณมองในแง่บวก ความคิดเชิงบวกดึงดูดรักที่เป็นบวกเข้ามานะคะ agreement การยอมรับ การยอมรับ การนับถือ การตกลงบรรลุข้อตกลงกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะได้ยอมรับหัวใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น และ courage เขาคนนี้กำลังเนี่ยค่ะ รวบรวมความกล้า รวบรวมความกล้าที่จะสู้ จะต่อสู้ สู้เพื่อรักนะคะ และรักมาจริงๆ โชคดี คุณเป็นเหมือนเครื่องรางนำโชคของเขานะ ชาวเมษ เขารู้จักกับคุณนะคะ น่าจะมีเรื่องของสถานการณ์ในชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วคนคนนี้ มีภารกิจที่จะต้องกลับมาดูแลคุณนะ เหมือนกัน เหมือนการกลับมาตอบแทนนะคะ ความดีงามต่างๆนานานะคะ มองว่าเป็นเรื่องที่ กำลังจะ สถานการณ์เนี่ยดีขึ้น สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ชาวเมษ โอเค คลิปชาวเมษก็ประมาณนี้ค่ะ สถานการณ์ใน สิบห้า วันของคุณนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ